ส้มอันเนี้ยมันฟ่ามนะ เห็นไหม เนี่ย มันจะไม่ค่อยมีน้ำหรอก มันจะเป็นไตแข็งๆนะ น้ำน้อยนะ แล้วเปลือกก็หนาด้วย เนี่ย มันจะรูปร่างผิวมันจะไม่ค่อยเป่งๆนะ เหมือนส้มที่เรากินนะ มันจะผอมๆรีบๆนะ ตัวเนื้อส้มนะ ท่านผู้ชมนะ น้ำน้อยนะ สังเกตได้คือไอ้ตรงจุกมันเนี่ย มันจะแข็งๆนะ มันจะแข็งๆนะ แสดงว่ามันฟ่ามนะ วิธีเลือกส้มนะครับผม แล้วเปลือกหนาด้วย อันนี้เปลือกหนานะ
ลูกกลมๆ นิ่มๆ เปลือกบาง
ๆ นี่ต้องถามผู้รู้นะครับผม
ลูกกลมๆ นิ่มๆ
อ๋อ นะครับ
เปลือกบาง
เปลือกบางใช่ไหมครับผม
แต่ไม่ใช่นิ่มถึงขนาดส้มจะเละนะ ไม่ใช่นะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ครับ นิ่ม ต้องนิ่มนะครับผม
ต้องนิ่มๆ เปลือกบางๆ
นี่นะ นี่ก็กำลังจะเอาไปคั้นน้ำนะ ต้องล้างประมาณ 3-4 ครั้งนะครับผม เพื่อไปคั้นน้ำนะ เอาไปคั้นน้ำผลไม้นะ ถึงมือผู้บริโภคต้องปลอดภัยนะครับผม นี่ก็ล้างอยู่นะ ขัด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  ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆครับ สำหรับคนอยากจะไปประกอบอาชีพนะ ก็นะ ต้องเลือกส้มให้เป็นนะครับผม ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ